สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคน พบกับสองสาวเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเลาะป่าพี่น้อง เขาว่าเห็ดปลวกออก <laughs> ก็เลยสิไปหาเลาะเบิ่ง เห็นหยังกะเอาพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้เห็นเห็ดปลวกก็สิถ่ายสะดวกมั่วๆ แบบไร้สาระพี่น้อง ไร้สาระ ถ่ายไปเบิดเนาะ แบบท่งไฮ่ท่งนาแนวนี้นะ ไปกับท่าแม่สองคนพี่น้องมื้อนี้นะ น้องสลาเรายังไปโรงเรียน ยังบ่ทันได้กลับมาเนาะ ตอนนี้ประมาณ 10 โมง ตอนนี้บ่ฮู้จักโมงพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามืดครึ้มมืดฝนมาแล้วเนาะ เบิ่งทรงคือสิบ่ตกดอกพี่น้อง สิไปหาเลาะป่ากับท่าแม่ หาเห็ด โอ้ย จักอ้อยไปเนาะ ข้าวกะเริ่มใส่แว่นเริ่มมานแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยกะยิงแข้วแล้วกะออกพี่น้อง <laughs> ทางยิงแข้ว แข้วเพิ่นจะงาม แข้วเพิ่นจะงาม แต่ว่ามัน ข้าวสองสาวก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย คืออันนี้ก็เริ่มมานแล้วเนาะนี่นะ โอ้ สิไปเลาะอยู่ท่งนาก่อนบ่แม่ สิไปเลาะทางส่ง ทางส่งพุ้นเนาะ ที่เห็นพุ้นเนาะ บางทีก็สิไปเลาะทางนี้ <laughs> จักสิไปทางใด <laughs> เขาว่าเห็ดปลวกออกบ้านอื่นได้พี่น้องเอ้ย เห็ดปลวกขะดอ เห็ดโคลน เห็ดโคลนนะ กลุ่มลูกนานาไปว่าตัวนี้วะ โอ้ย ใส่นั่นนี่แหละไปยุงหามนี่ ทาเลือดทาเนื้อนี่ <laughs> ข้าวก็ออกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็มานแล้ว ว่าสิมารีวิวข้าวให้เบิ่งก็ยังบ่ทันมารีวิวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าคันฝนบ่ตกแล้วสิไปหาเอามื้อนี้ ตอนแลงคันน้องสาระบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย สิไปบ้านอาฮิป ย่านแต่ฝนและตก เพราะว่ามืดครึ้มมาแล้วเนาะ เห็ดก่อออกแต่เก่านี่นั่นแหละเพิ่น ไปเลาะบ่อนคุ้นบ่อนเคยพี่น้องเอ้ย หาเลาะอิหยังได้อิหยังก็เอาอันนั้นเนาะ คันบ่ได้ก็บ่เอา ไปกับท่าแม่เพิ่นกะ ไปกินอ้อยอยู่พี่น้องเอ้ย อ้อยก็บ่แซ่บ บ่แซ่บ โอ้ย ผีเสื้อ ไป
เด้ หาออกไปแล้วค่ะ ฝายใกล้ ไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งฝายเลย เบิ่งข้าวอยู่ฝายออกก่อนพี่น้อง ข้าวออกแล้วถ้าแม่ว่า เฮาเดี๋ยวบ่ได้มาเลาะเนาะ อันซุมนี้ดำนำหลังหมู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ทันได้ออกเทื่อเนาะ พู้นลูกก็แล่นก่อน ป๊าด ลูกนี่ สี่ห้าโตลูกก็ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นหย่าเคียวแล้วเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าเบิดยามมันเคียวแล้วพี่น้อง มีแต่ยามมันสิได้แล้วนี่ อันนี้ข้าวน้าบ่าวตัวนี้ ฝั่งนี้ข้าวน้าบ่าว ฝั่งนี้ข้าวสาวเอื้อยเนาะ ข้าวสาวเอื้อยนี่สิลงไปนี่สามฝายพี่น้อง ฝายแรกแหกมานคือดำก่อนหมู่คือฝายนี่พี่น้อง นี่ด่า ฝายแรกนี่แหละ โอ้ บ่อยากงามปานใดเนาะ ให้บ่คือข้างลุ่มเนาะ มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ปาดบ่อนไป ฮอยเข้ามาใส่เบ็ดบ่แถวนี้ มันสิออกไปแล้วแถวนี้ แต่ฝายลุ่มเฮาออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้นะนาข่อย แต่ว่าหว่างนี้นะ หว่างข่อยดำขึ้น เห็นบ่พี่น้อง มานเลยนี่ นี่มันมีใบวีของมันเนาะ อ้าย งามอีหลี ข้าว 3 เดือนพี่น้อง ไปต่อแล้ว สามฝายนี่ลงไปแม่นเบิดพี่น้อง อันนี้เพิ่นดำใหม่นี่ ของน้าบ่าว ตัวนี้น้าบ่าวดำเลย มันบ่ทันได้ออก คันดำละตัวนี้ ส่วนตัวนี้ดำก่อนหมู่ มันก็เลยออก จักหน่อยก็ได้กินข้าวเหมาแล้วพี่น้องเอ้ย งามอีหลีใด นั่น ของข่อยอยู่พี้ อยู่แจ้พี้ของข่อยนะ โอ้ย ออกเลย
ต่อมานี่ก่อน
ของอีหลากับของข่อยอยู่ข้างนี้นำ แบ่งกัน พายคือตายวางกลาง ออกไปเลยได้พี่น้องเอ้ย ถ่ายแบบนี้ ช่วงไปทาง เขาเอาหักติ เออ เขาเตะแดงแล้ว เอาสองพายนี่เนาะ ออกน้ำเลยนะพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ จักเห็นหรือบ่เนาะ นี่ ออกแล้ว ออกแล้วเจ้า มันบ่เห็นดอก มันอยู่ไกล เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวเฮาดำบ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยบ่พอ ปุ๋ยบ่พอพี่น้อง ป๊าด อยู่กลางพู้น พู้น อยู่กลางพู้นพี่น้อง ออกไปแล้วข้าวนานพู้น แถวขอดนี่ยังอยู่กลางพู้นเนาะ จักหน่อยเฮาก็ได้กินข้าวเหมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวอยู่ฝายดำก่อนหมู่ สามฝายนี่ สามฝายพี่น้องเอ้ย เขาเริ่มออกเริ่มมานไปแล้วเนาะ หลังจากเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำแล้วก็สิไปหาเบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย เสาะหน้าบ้านอิหยังดอกช่วงนี้ เห็ดปลวก เห็ดปลวกออก เห็ดปลวกขะดอ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย บ้านสองสาวน่ะบ่ได้มีแต่ลอลิงนำดอก ลอลิงเนาะ ลอลิงเนาะ มีแต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกโพน เห็ดปวกแดง บางทีเขาก็เอิ้นเห็ดตาบ ไปทางไหนแม่เฮา ทางนี้ เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรรักกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น เฮาแพ้เขาหม่องใด โอ้ย เสียงบ่ดีก็อยากร้อง อสูรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าเบิ่งดีๆ มันก็มี เด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา <laughs> โอ้ ก็เจ้าของ โอ้ มันคือแห้งเกินนะ มันจะมีเห็ดออกให้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย แห้งขนาดฝนมีตกเนาะ จักมื้อสิมาเก็บบักพีพวนให้พี่น้องเบิ่ง บักพีพวน สุกคุ้งอยู่ ทำไมนะทำทาง สุกคุ้งอยู่ จักมื้อสิมาเก็บไปกิน มันส้ม แต่ว่ากินบ่ได้ ถ้าเอื้อยสิบ่กินนำพี่น้อง จักแล้วแหละก็ได้เนาะ ถ้าเบิ่งตัวจริงเอาพี่น้อง ย่าง ย่างลูก ย่างลูก โอ้ย หมาก็ไปตามหลังต้องหน่อยต้องหน่อยแต่พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่มันเคยออกแต่มันบ่เห็นออก แถวดอนนาสองสาวเองเนาะ ไฟไหม้โพดเฮ้ย สาวเอื้อยน่ะถือสิ่งนี้มาพี่น้อง มาหาสับเห็ด โอ๊ย หัวปวก ยุงก็หลายหลาย จักยุงจักฮี้นจักเหลือก สามสี่ชนิดพู้นเนาะ หมากขี้พั่วสุกบ่แม่ เห็นอยู่ โอ้ย มันกำลังเหลือง ไป จักมื้อมาขึ้นเอาก่อน แทนแทนแทน อันนี้บักพีพวนเนาะ ไผบ่เคยเห็นบักพีพวนพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ หมากพีพวน คนเอิ้น บางบ่อนเอิ้นก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย แต่บ้านสาวเอื้อยเอิ้นน่ะผีพี่น้องเอ้ย ผอผึ้งอันนี้ ผอผึ้งอันนี้ ผอผึ้งอันนี้เนาะ บางคนก็สิใส่พออัน พอพานเนาะ ใส่เป็นพิพวน พิพวนเนาะ โอ้ย ดำเว้ย บ่เห็นเห็ดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่ได้จักดอกอยู่นี่นะ สงสัยสิบ่ได้เห็ดจักดอกอยู่ <laughs> มาบ่พาผู้ชายมาก็เลยบ่ได้จักดอก <laughs> บ่ได้จักดอกเลยนะ คงสิบ่มีให้เก็บแล้วแหละแนวนี้นะ บ่มีก็เลาะอย่างอื่นเอาติเฮา เบิ่งหมากพีพวน ตัวนี้ก็เขาตัดถิ่มพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ซ้ำหมากพีพวนก็ได้ หน่อไม้หนึ่ง หน่อไม้โจดได้นี่พี่น้องเอ้ย อันอยู่ในนี่จะหน่อหนึ่งเนาะ เป็นข้างให้ก็สิเป็นบาดมันขึ้นยาวเลยเนาะ มาเบิ่งหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาสิบ่ได้เอา เขามาเลี้ยงงัว พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เห็ด แต่ว่าสิหาหน่อไม้แทนเนาะ ตอนแรกว่าสิบ่เอาหน่อไม้เด้ <laughs> เปลี่ยนใจพี่น้องเอ้ย เห็ดไม่ได้แล้วก็ต้องเอาหน่อไม้แทนพี่น้อง
ต้นก็ออกแล้วเนาะ
เป็นไม้นี่ นี่ กอสองกอนี่แม่ ตัวนี้ ไปเอาก่อนนี้สองหน่อ แต่ก็เห็ดปวกออกแค่นี้นะ พี่น้องเอ้ย ซุ่มแบบนี้
หาหน่อไม้โจด
หาหน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย
หาหน่อไม้ไผ่
โอ้ย มันแมงเดี๋ยวนี้
แมงบ่
บ่ บ่ได้แมง
เอาบ่
ก่อนนั้นเด้อสะ
ก็หามัน
บ่ นี่แหละข้อยมาขุดมันกับผู้บ่าวข้อยนะ ขุดมันเผ็ดหวานกับไอ้บ่าวเฮาในขุดนี่พี่น้อง
มีบ่
มีบ่
บ่มีเนาะ
บ่เห็นมีแม่ บ่มี
แมงก็
คลิปนี้ก็สิพาหาพี่น้องเอ้ย คลิปถัดไปก็สิพาแกงหน่อไม้เนาะ เฮาตัดเป็นสองคลิปเนาะพี่น้อง คงจะบ่ว่ากันดอกเนาะ เดี๋ยวบ่มีคลิปลงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย หายานางก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแถวๆ นี้แหละ ยานางอยู่ไหนคะนี่ ได้สองใบพี่น้องเอ้ย ยานางเราก็แทบจะบ่มีพี่น้อง นี่บ่แม่น อยู่หว่างใดแน่วะ ถ้าแม่เพิ่นจื่อดอกเฮาจะไปบ่จื่อเด้ เป็นพุ่มน้อยๆ ดอกแถวนี้นะ แต่ว่าสาวเอื้อยบ่จื่อหว่างใดเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ปลง ไปหายานางนำทำแม่เฮา สาวเอื้อยแต่สี่ใบพี่น้อง เราบ่จื่อหว่างใดต้นยานางเนาะ ไปหาเบิ่งอันนั้นมาโจดอยู่ทางห้วยใหญ่ พอได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เต็มกำเลย ตัดไปทั่วบ่เจ้ เฮ็ดทั่วบักโม่ เฮ็ดทั่วบักแตง เฮ็ดต้อน ไปเดี๋ยวเฮ็ดกันหัว เจ้ นายใกล้กันพี่น้อง ได้นิดนึงอย่านางพี่น้องเอ้ย ต่อไปเราสิไปอันหาหน่อไม้โจดทางเทิงพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เราสิบ่หาพี่น้อง สิแกงหน่อไม้โจด โอ้ย เห็ดหยัง เห็ดเบื่อ เบิ่งก่อนหน่อไม้ข้ามก่อน เพราะว่ามันมีเกาะมันอยู่ แต่ว่าจะมีหน่อให้เบิ่งหรือเปล่าเนาะ อันใยแมงมุมนะพี่น้อง ที่ยวมอยู่นั่นใยแมงมุมนะพี่น้อง ใยแมงมุมปาดหน้า มีบ่ บ่มีพี่น้องเอ้ย นี่ ตามนั่นแหละ โอ้ย ยุงกิน ยุงกินพี่น้อง แดงเบิด จากหน้าขี้ละลายมาแดงเบิดพี่น้อง โอ้ บ่มีป่าบ่ว่าหม่องนี้ เห็นอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย แทนแทนแทน ใส่ผ้าพันเอาเด้ จักว่านี่บ่จักไอ้บ่าวเอาเห็ดปวก พวกมันดอกบักใหญ่
เห็ดปวกโคน ให้กิน
บ่มี เบิ่งก่อผู้ นี่เบิ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งก่อผู้พี่น้อง ก่อข้างหน้าเนาะ ก่อนี้จักมีหรือบ่ คือเป็นซุ่มเป็นซิมพี่น้องเอ้ย เบิ่งอ้อมก่อน โอ้ย เห็ดปลวก เห็ดดิน จนเฒ่าเลย จนบ่เป็นตาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็นอันหนึ่ง แม่อันบักใหญ่หนึ่งได้แม่เอ้ย อันนี้แหนงมันเกิดจาก อันนี้ก็สิคือกันบ่จัก ปาด แม่อันบักใหญ่หนึ่งนะแม่ โอ้ หนึ่งอันพี่น้อง ข้างในก็มีพี่น้องเลย มันกรีดแท้เด้ มากรีดแท้ ผ้าก็บ่คือเสียมนี่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาก็ได้ สองอัน ไปเอาข้างนั้นจะได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาตะปูตัวนี้เนาะ โอเคพี่น้อง ได้แล้ว สี่ห้าอัน ได้สี่ห้าอันพี่น้องเอ้ย อันบักใหญ่บักใหญ่แต่ละอันก็มีอยู่แม่ก่อแถวนั้นนะ ฝั่งนั้นเด้ เราบ่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้อง ฝั่งห้วย หาแต่ฝั่งเดียวเนาะ ตัวนี้ก็ได้เกือบๆ พอแกงแหละ แต่หาอีกตื่มอีกนิดนึง
หาเบิ่งดอนตัวนี้ก็พอแล้ว แล้วก็เลาะลงมาเพิ่น
เราไปหาเบิ่งยานาง <laughs> ยุงกินพี่น้องเอ้ย คันมาป่าเลยนี่แหละ เมื่อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็สิเลาะเมือแล้ว ตัวนี้ก็ได้ สิลงไปหายานางอยู่ข้างลุ่มพุ้นนะ แล้วเราก็สิเลาะเมือเลย ปาดยุงกิน สอง สาม สี่ สี่ตุ่มห้าตุ่ม อันนี้ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
พอแล้วบ่ยานาง
หาอีกหน่อยหนึ่ง หายานางต่อพี่น้อง ยังบ่พอเนาะ
ผ่านเลาะเลยได้
เพิ่นว่าพอแล้วก็สิเบิ่งอยู่กกข้างญาติแล้วก็เมือ มานะ 11 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่กลับจากป่าอยู่เนาะ หน่อไม้หาน่ะพออยู่ติ สิไปเบิ่งยานางสามสี่พุ่ม จะเมือก่อนก็ได้ดอก ขอยย่างไปเลาะเบิ่ง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เท่านี้เนาะ พบ <laughs> ปิดคลิปอยู่ป่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ คลิปนี้ก็จบไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรก็ฝากเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยในหลายที่พลาดพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็สาวเอื้อยช่องหรือว่าสองสาวก็ต้องขอโทษ กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องแล้วเนาะ คำใดว่าบ่ม่วน คำใดว่าบ่สุภาพก็ได้เนาะ ก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สิกลับเมือแกงหน่อไม้ อาจจะเป็นคลิปที่สองแกงหน่อไม้เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้เนาะ จังใดก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองสาวเด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง